รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
จังหวัดเชียงใหม่จัดพิธีสมโภชพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช จังหวัดเชียงใหม่จัดพิธีสมโภชพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งพระธรรมเสนาบดีดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาคเจ็ดและพระเทพวชิราธิบดีดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาคหกเจ็ดธรรมยุต วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานอ่านพระบัญชา สมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งเจ้าคณะภาคเจ็ดและเจ้าคณะภาคหกเจ็ดธรรมยุตโดยมีนายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ปลัดจังหวัดแพร่ ส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธี เนื่องด้วยสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงแต่งตั้งให้พระธรรมเสนาบดีธงชัย ฉายาสุวรรณสิริ อายุ หกสิบเจ็ด พรรษา ห้าสิบหก วิทยาฐานะ เปรียญธรรมเจ็ด วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาคเจ็ด และพระเทพวชิราธิบดี ฤทธิรงค์ ฉายา ญาณวโร อายุ หกสิบสี่ พรรษา สี่สิบสี่ วิทยาฐานะ นักธรรมเอกวัดป่าดาราภิรมย์ดำรง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน ธรรมยุต ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาคหกเจ็ดธรรมยุต มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในเขตภาคเหนือของงานตาม กฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสาม พศสองห้าสี่หนึ่ง ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์